โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ ยอดเขาประเทศลาวที่น้องแพทเคยใฝ่ฝันอยากไปนะคะ ไปถึงแล้วนะทุกคนที่นี่คือบรรยากาศดีมากๆก็ได้เล่นน้ำสีใสมรกตด้วยทุกคน
แล้ว
เริ่มจากยามเช้านะคะ ออกเดินทางจากที่พักบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆไปที่ยอดเขาหมอกเยอะมากทุกคนเส้นทางระหว่างทางขระไม่เบาเลยนะคะ
มอง ครุ
แล้วตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะ เป้าหมายน้องแพทคือยอดเขานะคะ แต่ตอนนี้คืออยู่ใต้เขาอยู่เลยกำลังจะขึ้นไปนะคะ
กำ
ดูจากสภาพแล้วไม่เอาน้ำดื่มขึ้นไปไม่น่าจะได้แล้ว ที่เห็นเส้นทางเละขนาดนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ
ที่
เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยจ้ะทุกคนโครกหงโครกหินไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ไม่
ทุกคนเป็นการใช้แรงที่แบบสุดๆ ระหว่างทางที่ขึ้นไปก็แวะดูวิวด้วยนะคะ ไปถึงข้างบนทุกคนน้องแพทก็หวังว่าจะมีลมนะ
ขึ้น
ไปถึงปุ๊บไม่รอช้าไปชมวิวก่อนเลยค่ะ อยู่ข้างบนสุดแบบนี้มองลงไปทุกคนบรรยากาศก็อย่างที่เห็นเลยมีที่ถ่ายรูปมอไซค์ถึงสองที่เลยนะคะ
ที่นี่เขา
น้องแพทเลือกเป็นตรงนี้จ้ะแล้วมีความโบกธงด้วยบอกว่าน้องแพทมาถึงลาวแล้วนะ
อยาก ส่วนนี้
ก็จะเป็นวิวบรรยากาศมุมไกลค่ะ พออยู่ได้สักพักนะคะ ฝนเริ่มมาจากก็เลยต้องรีบลงจากเขากัน
เพื่อที่
จะไปจุดท่องเที่ยวที่สองนะคะ นั่นก็คือบลูลากูนจ้าที่นี่ก็เป็นอีกที่ที่พักผ่อนหย่อนใจได้ดีมากๆ ทุกคนบรรยากาศดี น้องปลาก็เยอะน้ำที่นี่ก็ใสใสนะคะ
แถม
คนมาเที่ยวกันเยอะมากเลยค่ะ น้องแพทกับน้องชายนะคะ ไม่รอช้าไปเล่นน้ำกันเลยสนุกสดชื่นมากทุกคนเล่นนี้อยู่นี้หมดวันไปเลยจ้าตกเย็นมานะคะ
เล่น พอ
หมูกระทะประเทศลาวมากินก็แอบคิดอยู่นะคะ
ก่อน
ว่าหมูกระทะที่เราจะเป็นยังไงเนาะ
สรุป
อย่างเช่นบ้านเราเลยจ้า แซ่บไหลแซ่บไหลอือหืออ้าม
น้อง
แพทมากินทั้งหมูกระทะและส้มตำเลยนะคะ
แซบ
มากๆเลยจ้ะทุกคนพอเช้ามาก็ถึงเวลากลับบ้านภาพก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ
สับ
ที่น้องอ่องต้องกันแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ เอาหวัดกลับมาด้วยค่ะที่น้องแพทบอกว่าขากลับมีเซอร์ไพรส์ไอไข้ขึ้นกันทุกคนเลยนะคะ
นี่แหละ เป็นหวัด
แต่ก็ต้องอดทนค่ะ เพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านตัวกลับไปทำงานกันต่อนะคะ
ขอ
เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวพวกเราจะกลับมาเที่ยวกันใหม่นะคะบ๊ายบาย